สวัสดีครับ วันนี้พบกับกี้โมนะครับผม วันนี้ผมกลับมาจากร้านนะ ผมว่าจะ ชวนเพื่อนมาแยกขยะสักหน่อยครับวันนี้ลดโลกร้อนนะครับ เราจะแยกขยะไปขายกันนะครับผม แต่ก่อนอื่นนี้เรา ต้อง ใส่หน้ากากก่อนนะ กับถุงมือ เพราะว่าขยะมันขายได้ครับนี่ครับ มาจากร้าน ขนมาเต็มรถเลยครับผม เพราะว่าที่ร้านเป็นร้านอาหารนะครับ ก็จะขาย พวกน้ำดื่มกระป๋องอะไรนี่ก็เยอะแยะนะครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่ ถุงมือก่อน เตรียมถุงมือมาก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาแยกขยะกัน เพราะว่าขยะที่เอามาเนี่ย เราไม่อยากทิ้งครับ เอามาขาย เดือนหนึ่งขายประมาณ8 ครั้งครับผม อาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับมาใส่ถุงมือก่อน กันเชื้อโรคก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้ก็ช่วงโควิดระบาดนะครับ ต้องใส่ถุงมือ คัดแยกนะครับ ใส่ถุงมือก่อน ขยะไม่มีราคานะ เพราะว่าถ้าเรา ทิ้งไปเฉยเนี่ยเสียดายนะ พอเอาไปแยกแล้วไปคัดแล้วไปขายมันมีราคานะครับ เดือนหนึ่งก็ได้เกือบ 3,000 เลยนะ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูราคาอีกทีนะครับ ก็นี่ครับใส่หน้ากากก่อนนะ ก่อนทำงานนะครับ เดี๋ยวเราไปคัดแยกขยะกันนะครับ เต็มเลยมีแต่พลาสติกนะครับ แล้วขวดแก้วนะครับผม ตามผมมาอีกทีนะ เอาเข้าไปบ้านก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ่ายทางนี้เดี๋ยวผมก็จะคัดแยกเรื่อยๆนะ คือจะมีบางส่วนนะครับจะขยับมาก่อนครับ คือจะมีบางส่วนที่ผมแยกแล้วก็มี จะขายอาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งก็ประมาณ300 กว่าบาทที่ได้ตังมานะ การแยกขยะนี่ดีครับเราต้องแยกนะ มาซูมใกล้ๆครับ ก็จะมีพวกขวดเพชรนี่ก็จะมีราคามันอยู่ กระป๋องนี่ก็ราคาสูงครับ เดี๋ยวผมจะ เอาราคาให้ดู เดี๋ยวราคา ดูนี่ก่อนก็ พวกนี้ก็จะเป็นขยะที่กองอยู่ นี่ครับ ราคาขยะนะครับ ขวดขาวขุ่นเนี่ย กิโลละ15 บาทเลยนะครับ ขวด PET นะครับขวดเพชรเนี่ย12 บาทนะครับ กระดาษลังนะครับ3 บาท กระป๋องน้ำอัดลม31 บาทเลยนะครับ กระป๋องสังกะสีเนี่ย3 บาทนะครับโลขวดแก้ว 0.5 บาทนะครับพลาสติกนี่6 บาทอลูมิเนียมนี่แพงเลยนะถ้ามีเนี่ย34 บาทครับ นี่ครับก็คือ ให้ดูกันไปนะครับ แยกยังไงเราต้องแยกคือตอนผมไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแยกขยะดีมากเลยนะ แยกให้เป็นสัดส่วนแล้วก็ขายนะครับ ผมวางไว้ก่อน ราคาก็แนะนำแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็ลังกระดาษนะครับ เราก็จะแยกไว้ต่างหากแล้วจะมัดรวมกันอีกครั้ง นะครับ จะได้ราคาดีมากเลยนะครับ มัดรวมกันแล้วก็ ขยะในนี้ผมก็จะเทแล้วนะ เทแยกเลยครับผม นี่ครับเป็นขยะจากร้านนะเป็นร้านขายของ ผมต้องมาแยกนี่ทุกวันเลยนะครับ จะแยกพลาสติกเฉพาะพลาสติกนะครับช่วยลดโลกร้อนครับบางคนที่ อยู่บ้านถ้าตัวเองบ้านตัวเองมีขยะก็เก็บรวมกันไว้นะครับแล้วก็ขยับมาหน่อยครับ ดูสักหน่อย ถ้าใครมีบ้านที่มีขยะมีอะไรก็แยกไว้นะครับผมว่าดีมากเลย เดือนหนึ่งเนี่ยขายได้แล้วก็ ทำเงินได้นะ 3,000 บาทต่อเดือนเลยนะครับผม อะไรที่ไม่จำเป็นหรือเป็นเศษขยะเนี่ย เราเก็บรวมไว้แล้วแยกให้ดีแล้วก็เอาไปขาย ลดโลกร้อนได้แน่นอนครับผม ผมก็คิดว่า มันเป็นอะไรที่ดีมากผมลองทำแล้วมัน มีเงินเข้ามาครับ คนเราก็คือถือคติครับ อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินนะครับอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับเราต้องทำให้ได้ครับแค่นี้ก็ได้เงินแล้วนะครับผม อันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับให้เราเก็บเล็กผสมน้อยไปเดี๋ยวมันก็ได้เองครับผม มาเริ่มเก็บเริ่มแยกกันครับ เราต้องแยกต่างหากนะครับนี่ครับ ขวดเพชรนะครับเขาเรียกขวดเพชรขวดใสๆเนี่ย แยกไป กระป๋องนี่ราคาแพงเลยนะกระป๋อง เท่าไหร่สามกระป๋องนี่31 บาทเลยครับโลนึง พวกขวดเป๊ปซี่อย่างนี้ครับ โล31 บาทได้เยอะมากเลยนะครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะแยกก่อน ก็สนุกดีครับเหมือนได้ออกกำลังกายนะครับผม ทำงี้ตลอดครับอาทิตย์ละ2 ครั้ง ก็ได้เงินเฉลี่ย เดือนหนึ่ง 3,000 นะครับเกือบ 3,000 เลยนะ รอบหนึ่งก็300 กว่าบาทที่ขายไปนะครับผม8 ครั้งที่เราขายนะครับ ก็เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆพอได้ซื้อ กับข้าวนะครับ เป็นรายรับนะครับ ก็ยังดีนะครับผมในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ยังไงผมก็ เดี๋ยวผมจะเก็บต่อไปเดี๋ยวผมมาบอกอีกที เดี๋ยวส่วนที่จะเดินดูบ้านดูสวนอีกทีผมจะมารีวิวอีกทีนะครับเนี่ย อันนี้ผมปลูกไว้กินเองนะที่เคยบอกนะครับ ปลูกไว้กินเองเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาเดินสำรวจ พืชผักสวนครัวกันนะครับส่วนคลิปนี้ขอเอาขยะไปขายก่อนครับผม ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับถ้าใครมีขยะก็ แยกขยะนะครับลดโลกร้อนแล้วก็ ขายได้เงินอีกต่างหากนะครับผม สำหรับวันนี้กี้โม้ก็ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ